สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง TikTok Pixel เพื่อนำมาใช้งานกับ Sale Page บนระบบ Gosell กันค่ะ ให้ร้านค้าเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาของ TikTok คลิกแท็บเครื่องมือแล้วเลือกหัวข้อกิจกรรม คลิกเครื่องหมายบวกทางด้านซ้ายมือเพื่อเชื่อมต่อแหล่งข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นเลือกแหล่งข้อมูลเป็นเว็บแล้วคลิกถัดไป หลังจากนั้นนำลิงก์ Sale Page ที่ต้องการติดตั้ง Pixel มาระบุแล้วคลิกถัดไป เลือกวิธีการเชื่อมต่อข้อมูลเป็นการตั้งค่าด้วยตัวเองแล้วคลิกถัดไป ต่อไปเลือก TikTok Pixel บวก เอ พี ไอ กิจกรรมแล้วคลิกถัดไป หลังจากนั้นหน้าจอจะแสดงหน้าต่างคู่มือการตั้งค่า Pixel เอ พี ไอ กิจกรรมทั้ง แปด ขั้นตอนขึ้นมาให้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ร้านค้าตั้งชื่อ Pixel ของตนเองแล้วคลิกสร้าง ขั้นตอนที่ สอง ติดตั้ง Base Code หน้าจอจะแสดง Base Code ขึ้นมา ให้ร้านค้าคลิกถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ สาม จัดการการกำหนดค่า ให้ทำการเปิดใช้งานการจับคู่ขั้นสูงแบบอัตโนมัติ แล้วคลิกถัดไป ขั้นตอนที่ สี่ ตั้งค่ากิจกรรม ให้คลิกถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า ตรวจสอบยืนยันการตั้งค่า Pixel คลิกถัดไป ขั้นตอนที่ หก ตั้งค่ากระบวนการธุรกิจ ร้านค้าไม่ต้องเลือกค่าพารามิเตอร์ใดๆ สามารถคลิกถัดไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ เจ็ด ใช้ เอ พี ไอ กิจกรรม ระบบจะสร้าง Pixel ขึ้นมาให้ ให้ทางร้านค้าคัดลอกแล้วนำไปวางใน Sale Page โดยไปที่ Sale Page เลือกแท็บตั้งค่า Social and เอส อี โอ แล้วเปิด เอ พี ไอ Conversion ของ TikTok Pixel แล้วระบุ Pixel เมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการคลิกสร้างโทเค็นการเข้าถึง แล้วคัดลอกโทเค็นดังกล่าวไปวางใน Sale Page ที่ต้องการ แล้วกดบันทึก Sale Page หลังจากนั้นกลับมาที่ TikTok แล้วคลิกถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ แปด ตรวจสอบยืนยันการตั้งค่า เอ พี ไอ กดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ หลังจากที่ทำการสร้าง Pixel เรียบร้อยแล้ว ให้ทางร้านค้าคลิกเข้าไปใน Pixel ดังกล่าวได้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมต่างๆ จะยังไม่ขึ้นในทันที ระบบจะสร้างกิจกรรมต่างๆ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากการสร้าง Pixel นะคะ วิธีการทดสอบกิจกรรม ให้ไปที่แท็บทดสอบกิจกรรม เพื่อทำการทดสอบกิจกรรมของ Sale Page ที่เราติดตั้ง Pixel ไว้ค่ะ ระบุ ยู อาร์ แอล Sale Page แล้วนำ Test Event Code ไประบุใน Sale Page ของตนเอง แล้วกดบันทึก หลังจากนั้นให้ทางร้านค้าเข้า Sale Page ของตนเอง แล้วทำการทดสอบกิจกรรมต่างๆบนหน้า Sale Page หน้าจอจะแสดงการดำเนินการของกิจกรรมต่างๆบน Sale Page ของเราขึ้นมาให้ แสดงว่าทำการติดตั้ง Pixel เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นให้ร้านค้าทำการลบ Test Event Code ออกก่อนการใช้งานจริงด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการสร้าง TikTok Pixel และติดตั้ง TikTok Pixel บน Sale Page ในระบบ Gosell ของเรานะคะ หากร้านค้าร้านใดไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ